มอมือนี่เมืออื่นมือถือก็ไร้อาระไม่เลยไม่เลยมือนีมือนี่มือนี้กำลังทอเดนีเราเอาเดนี่มันมาเนี่มือเนามันกำไังเดนี่กำลังกำลังเห็ดตึมอ่ะซ่องมือไว้ได้อยู่มือนี้มืออื่นมันไนเด็กเจอกำลังเห็ดนี่เลยแม่น่กำลังตัดนี่เนาะแม่เลยเนาะน่ะสร้างอาณาดินบอกอ่ะ คินบอกอันนั้โตโตตันเท่าไหกันนเดี๋ยวนี้บุมีเธอก็บอยคนตีบุมีคนตีเดี๋ยวนี้นะออยังซอกคนอยู่เจาเฮีมียุ่ยว่าเราบุมีคนบุมีเพ่แดดพี่พี่น้องๆเขาจะยยงมาเหตุเบียกอ่ะไมาเฮียนก็ได้นะอันอี้อ่ะอืมแต่ก่อนก่อนหนึ่งซองลอยอ่ะเ็นก็อนองลอยั้นซ่องยห้าสิบนก้อนอันขนาดอกซอกๆแค่เดเนกันพูอเยอะ มือหนึ่งส่องมือ่นละเบอร์โทรเอาเบอร์รอรรไว้แม่ขนนั้นโทรห้ามกันไรขน,นบบลยักษ์มากมื้อนี่ตัดเหล็กสาเหตุเราเทให้มันเทให้คนเนาะมือแรลงให้มันได้ที็นด่วนคนเปล่าเด้ย๋ย ตันสอมต่วเอเดี้ด๋ยว่าตัวนสามมยังเนาะมือันเศร้หรือว่ามันวันเศร้าเลยมันบอกนปวเอาตัวเม็ดห้าสิกันเด้อนลีนบนี่นี่มตชห้าสิบกันทีก้ยสอต้นงตมะ สี่ห้ากับตัวส้าแมนท่าน้าแมนเสาเดียวเอาหล่อนิดนึงเหตัวอื่นกันประมาณสร้าง่อยยุลามีดินันนั้นเอเนาะเขาเจ้าอยู่ทางนั้นเนาะไปตันเจียนไหมอย่างวะกอหัวนี่แหละบ่บ่มีเขาเจ้ายักไข่ดินซื้อมาอย่างนั้นนะ ก็จะไปเื่อดูมัเบิ้งเมีอะไรปออ่ถ้าพผอันลดขึ้นไงเลยเนี่ยจากสาวสามลานเลยนะบ่วันเหื่อเลยนี่นะขึ้มาดินป้อมันได้เนาะเออบ่หันใดถูกคือมันคได้เดียวนี่อยู่พุ่งขึ้นมาเหมิดเหมดหน่อยมืออันแรงลงไปเวบมึงเด้อว่าอันมันมีบุมีอยู่้านกลางนะ มีในหนึน่งบ่กแต่กเอาไล่อยู่หนอส่งสามร้อยผู้เป็นโกหัวมูห้ารอยนี่เรา๋ยวไปซอกขนยากใช่ไหมดินคบบ่ายเกลื <c oughs> องกับบริค่ายเลยเม่อกี้ขี้ไปมาหน่อยนะ

đi. Mùa sau cái tế phút đi tục này nó, mùa sau nó. Tuần xuôi mà nó đẹp đó.